สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน มาพบปะเจเจกันกับสาวดำพารวยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 19 นะคะ เช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจมอบให้กับเย็นจิตพอทีวีนะคะ แล้วก็ต้องขอ ให้คติเตือนใจ FC ทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นที่สรรหามาให้ FC นะคะ เราชื่นชอบเราก็จัดขัดเราก็ซื้อนะคะ <laughs> ค่ะ หลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ บอกว่ามีโชคนะคะ มีโชคกับเลข ของคุณยายนางของคุณตาทองสุขนะคะ ส่วนของคุณยายนางก็กำลัง ที่จะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าหากว่าใครมีโชคมีลาภกับตัวเลขของคุณยายนางนะคะ ก็โทรไปหาคุณยายนางได้นะคะ โทรไปหาคุณยายนางที่ สมุดเบอร์โทรเพิ่นอยู่ไสเนาะบัดนี้ ค่ะ เดี๋ยวสาวดำจะ เขียนใส่กระดาษแล้วให้ท่านได้ดูกันเนาะเดี๋ยววันนี้มันได้ ทำคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเลขของไม่ว่าจะเป็นปู่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่อุดรนะคะคือพ่อปู่วัดป่าอุดร ปู่วัดป่าอุดรนะคะ แล้วก็ อาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ แล้วก็หรือว่าปู่45นะคะ แล้วก็ทุกๆพ่อปู่นะคะ เดี๋ยวสาวดำคลิปต่อไปจะขึ้นเบอร์โทรให้ทุกท่านค่ะ อาจารย์คะจะขึ้นเบอร์โทรให้ทุกท่านเลย เมื่อเวลาท่านถูกเลขของพ่อปู่ไหนหรือว่าของคุณยายนางของคุณตาทองสุขก็โทรไปหากว่าท่านอยากจะมีน้ำใจส่งปัจจัยให้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าเป็นเลขของพ่อปู่แม่ย่า ถ้าจะทำบุญก็ค่อยส่งเข้าบัญชีจะช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าที่จะต้อง ใช้จ่ายในสวนธรรมนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะที่สาวดำพูดตรงไปตรงมาชัดเจนค่ะ ปู่วัดป่าอุดรก็กำลังสร้างนะคะ สร้าง หลาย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 อย่างนะคะ ทั้งถมที่ทั้งตั้งศาลพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ส่วนเลขของอาจารย์ สายเขมรท่านก็กำลังสร้างศาลาใหญ่ เลขของพ่อปู่578ก็กำลังสร้างศาลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลขปู่วัดป่าอุดรก็กำลังสร้าง เหมือนกันค่ะ แล้วส่วนของคุณยายนางก็กำลังสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหากว่าท่านถูกเลขในของ ท่านไหนของปู่ รูปใดนะคะ หรือว่าของคุณยายนางคุณตาทองสุขก็สาวดำจะขึ้นให้เบอร์ให้หมดทุกคนนะคะเผื่อที่ท่านจะได้ติดต่อโดยตรงโทรศัพท์ไปหาท่านโดยตรง แล้วก็ ขอหมายเลขบัญชีกับท่านโดยตรงนะคะ เพราะว่า จะได้เพื่อความชัดเจนนะคะ งวดนี้นะคะสาวดำก็ได้มานะคะก็ได้มา ของอาจารย์สอนะคะ สาวดำบอกว่ามีเลขวิ่งบนล่างให้ FC ด้วยก็ดีนะคะอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะคะแต่จะไม่มีเลขวิ่ง เฉพาะเลขของปู่ย่านะคะปู่ย่าในสวนธรรมเนี่ยนะคะ ปู่ย่าในสวนธรรมเนี่ยจะไม่มีเลขวิ่งนะคะเพราะท่านให้ครั้งเดียว ก็คือครั้งเดียวนะคะ ก็คือครั้งเดียวก็คือท่านไม่ได้มาลงซ้ำอีกอะไรอีกเหมือน ทุกคนที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเนาะเพราะว่าปู่ย่าท่านให้ทีเดียวแล้วเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เลขต้นมะพร้าวที่เป็นพญานาค5 เศียรน่ะนะคะที่สาวดำเห็น15หรือ75หรือ57เนี่ยนะคะ ก็ บางคนก็ไปซื้อ57ซื้อ51อะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะก็มีถูกมีคนถูก157เป็นเลข3ตัวส่วนเลขซองก็เข้า3ตัวนะคะคือเข้า3ตัวเป็นเลขเขาเรียกบุญ4ครั้งนะคะเป็นเลข หลังหรือเลขหน้านะก็สาวดำก็เรียกไม่ถูกเนาะค่ะอันนั้นก็เป็นอะไร973นะคะเป็นเลขซองนะคะที่ให้มา973แล้วเลขออก973เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหลังหรือหน้านะคะ อันนี้เป็นเลขของอาจารย์สอค่ะที่สาวดำ พูด ไปในไลน์นะคะทีนี้ก็จะกลายเป็นให้มาแบบนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะคะสาวดำว่าเรามีทางเลือกนะคะของอาจารย์สอนะคะอาจารย์สอให้วิ่งบน9วิ่งล่าง1นะคะแล้วท่านก็จับคู่ให้มี950 937 375นะคะ2ตัวบนก็คือ95 09 37 94นะคะ เลขล่างก็จะมี17 79 15 57ค่ะนี่ของอาจารย์สอนะคะ ของอาจารย์สอค่ะก็อย่าเป็นไม่ชัดเจนดีเนาะ <laughs> ค่ะชัดเจนดีเนาะแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็เลขเมื่อวานนี้ก็จะมีแม่ย่าบางบทท่านให้มานะคะอันนี้เลขของอาจารย์สอนะค่ะ แม่ย่าบางบทนะคะท่านให้มาแบบนี้ค่ะ ก็มี FC บอกว่าเลขปู่ย่าช่วยตัดให้ด้วยนะคะ แต่สาวดำก็ ถ้าตัดก็จะเป็นหลายตัวไหมล่ะ แต่ที่จริง สาวดำตัดอันไหนสาวดำตัดให้ก็จะบอกว่าสาวดำตัดให้นะคะสาวดำตัดให้ก่อนนะตัดแป๊บเดียวเนาะ เพื่อความ สาวFC บอกว่าตัดเลขปู่ย่าให้ด้วยนะคะตัดแบบไหน7 0 0 7 09แล้วก็79เนาะ เอาตามนี้เนาะที่ท่านบอก มี92 97อย่างนี้เหรอคะ2 7นะ ตัดให้แล้วนะแบบนี้เนาะ บางคนท่านก็ตัดไม่เป็นเนาะ สาวดำตัดให้แล้วนะคะนี่นะ เนี่ยค่ะสาวดำก็ตัดแบบนี้แหละนะคะ ก็079สาวดำก็จะตัดให้เป็น07 09 79ค่ะแล้วก็92 97 27อย่างเงี้ยแหละอ่ะ ตัดให้แล้วนะคะนี่เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ บนล่างก็ต้องตัดว่าบนล่างเลยเนาะ ตัดให้แล้วเนาะ ก็หลายๆท่านนะคะก็พิจารณาดูนะคะว่าถ้าเราชอบอันไหนอันนี้ของอาจารย์สอใจเย็นนี่ให้ของอาจารย์สอใจเย็นนี่ให้วิ่ง7นะคะวิ่ง7บนนะคะจะมา79หรือเปล่างวดนี้ นี่ก็มี75มี47 05 83เนี่ยนะคะ เลขล่างให้0นะคะก็จะมี34 04 70แล้วก็8แล้วก็38นะคะ ค่ะก็ แล้วก็จะเป็น7 0 5 0 3 8 4 7 0ค่ะ เนี่ยนะคะเอาแคปไว้เลยค่ะ แคปไว้เลยนะคะให้อย่างนี้มาก็ดีค่ะแต่ละอาจารย์ มีเลขวิ่งตัวไหนเราชอบเราก็จัดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะจะได้มีกำลังต่อสู้ไปด้วยกันนะคะทั้งเจ้าของช่องทั้ง FC นะคะ แบบนี้ดีไหมสาวดำว่าดีถ้าอาจารย์ฟังอยู่แต่ละอาจารย์นะคะวิ่งบนวิ่งล่างก็เห็นด้วยค่ะแต่ว่าเลขก็ให้แค่ ถ้าเป็นไปได้ก็เนาะ2ให้2หางเลข3ตัวให้3หางเลข2ตัวก็ให้ ก็ไม่รู้นะเอาแต่แบบนี้ก็ได้เอาแล้วแต่ท่านนะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขเนาะ ก็ ของอาจารย์ เนี่ยนะคะแต่ละอาจารย์ให้มาก็ มีอาจารย์เลขลับนี่ท่านไม่ได้ให้เลขวิ่งมานะคะ อาจารย์เลขลับเนี่ยนะคะค่ะเนี่ยค่ะ ท่านให้เป็นประจำนะคะแต่ว่า เปลี่ยนหน้าตาก็ดีเหมือนกันค่ะสาวดำก็ขอชมนะคะว่าดีเหมือนกันแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ957 924 035 039 349 379นะคะ2ตัวก็จะมี29 25 05 37 59 70อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อย่างนี้นะคะจะได้ชัดเจนดีเนาะ เนาะเราก็จะได้ มีทางเลือกหลายหลายตัวเลขเราก็เลือกเอานะคะเลือกเอาเราชอบตัวไหนเราเลือกเอาค่ะ นะคะเราเลือกเอาเราไม่ได้ไปซื้อหมดนะคะเรา การเสี่ยงโชคไม่ต้องเสี่ยงหลายตัวค่ะ เสี่ยง 2-3 ตัวเนี่ยเราชอบของเราก็จะถูกกับเชื่อเถอะ นะคะถ้าเราไปเสี่ยงหลายตัวนี่เราก็หมดเยอะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ามาล่ะใช่ไหมล่ะนะคะมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะเอาแคปเอานะคะเอาสารมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะ แคปเอาเลยค่ะแคปไว้ค่ะจะได้ดู ว่าอันถูกไอจะชอบอันไหนนะคะ เราชอบอันไหนนะคะ แต่ส่วนตัวเลขของพ่อปู่วัดป่าอุดรแล้วก็ปู่45แล้วก็ปู่40แล้วก็ปู่578ปู่สายเขมรเนี่ยนะคะ ถ้าสาวดำมีโอกาสก็จะขึ้นไปค่ะ นะคะขึ้นไปหาท่าน นะคะ แต่ว่าถึงไม่ขึ้นไปหาท่านท่านก็ส่งให้ทางไลน์อยู่แล้วค่ะ เนาะแต่ว่า เวลาสาวดำมี นั่นสาวดำก็อยากจะขึ้นไปก็จะไปหาท่านนะคะเพื่อที่จะไป พูดไปคุยกับท่านอันนี้เลขของพ่อปู่นาโคนะคะ ของพ่อปู่นาโคค่ะวันนี้งวดนี้เนี่ยค่ะตัดให้แล้วนะคะท่านให้หางเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วสาวดำก็เลยตัดให้บนล่าง84 83 43เนี่ยค่ะ นะคะของพ่อปู่นาโคนะคะ แล้วของแม่ย่าบางบทก็ให้มา แบบนี้แหละค่ะสาวดำก็ตัดให้แบบนี้แหละค่ะตอนแรกสาวดำไม่ได้ตัดแต่ FC คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาว่าตัดให้ด้วย แอดตัดให้ด้วยโอเคค่ะเย็นจิตพอทีก็ตัดให้แล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะนี่นะคะเลขอาจารย์สอ เลขอาจารย์สอวิ่งบน9 9 5 0 9 3 7 9 4วิ่ง1ล่างนะคะ1 7 7 9 1 5 5 7เนี่ยนะคะ เนี่ยดูเอาเลยค่ะ เนาะ <laughs> ค่ะเราก็ติดตามกันต่อนะคะไม่มีใครที่จะ ถูกทุกงวดแล้วก็ไม่มีใครที่จะผิดทุกงวดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมโปรดใช้สติปัญญาของเรานะคะว่าเราชอบตัวไหนเอาตัวนั้น นะคะ ส่วนช่องไม่ว่าจะเป็นช่องไหนค่ะก็สรรหาเลขจากอาจารย์สูตรบ้างอาจารย์สูตรทำสูตรแล้วก็อาจารย์ที่ เป็นทำเป็นสูตรคำนวณหรือว่าอาจารย์ที่ ส่งมาให้แบบ ส่วนมากก็จะเป็นสูตรคำนวณนะคะยกเว้นเลขพ่อปู่แม่ย่านะคะ ของสาวดำก็จะมีใบหนึ่งสองใบตามที่บอกนั่นแหละค่ะแต่ไม่เข้านะคะงวดเมื่อกี้ก็ไม่เข้าเลข3ตัวนะคะทำยากเหลือเกินนะคะสาวดำก็ทำมานี่หลายเดือนแล้ว นะคะก็มีเข้างวดเดียวแต่งวด106นะแต่ที่ว่าทำแล้วที่ไม่ได้เอาลงที่มี20หาง นะคะ ในงวดนี้สาวดำว่าจะมา9อีกนะคะ ไม่รู้แบบความมัน มันมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะนะคะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า เลขมันจะมาตัวเก่าหรือเปล่ามันอาจจะเป็น 879หรือ897อะไรประมาณนี้สาวดำคิดเฉยๆนะ ค่ะ คิดเฉยๆค่ะไม่เพียงแต่ความคิดส่วนตัวเนาะว่าเป็นแบบนั้นนะคะ หลายคนก็หลายความคิดเนาะหลายคนก็หลายนั่นนะคะ สำหรับอาจารย์ ที่ให้สาวดำประจำมานะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะส่งมาให้ ตอนไหนเมื่อไหร่สาวดำก็จะเอามาให้ท่านนะคะ ตามที่ท่านส่งมานะคะในไลน์ของแม่สมุทรปราการ ก็มีเข้ามีหลุดทุกคนละค่ะงวดนี้ก็ไม่เข้านะคะ เลขปู่เลขย่าก็ไม่เข้าค่ะงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาน่ะ นะคะก็แล้วแต่ว่า ท่านให้ตัวไหนมาสาวดำก็เอาลงตามนั้นนะคะ ยกเว้นเฉพาะเลขแม่ย่าศรีดาจันนะคะที่ ฝันนะคะแต่ต้องสาวดำฝันนะคะถึงจะได้ ถ้าสาวดำไม่ฝันบางงวดก็ไม่ฝันเลยท่านไม่มาท่านไม่มา ท่านไม่มาเขียนให้แล้วก็ไม่บอกเนี่ยสาวดำก็ไม่มีเลขแม่ย่าศรีดาจันให้นะคะเพราะว่า นอกจากท่านจะมาบอกสาวดำในฝันนะคะก็4 งวดก็เข้าไป3 งวดนะคะงวดที่ผ่านมาท่านก็ให้อะไรนะ7อะไร735หรือเปล่าแล้วก็เลขล่างให้70ตัวเดียวนะคะแม่ย่าศรีดาจันนะคะ ส่วนแม่ย่าศรีดาจันนี่เป็นแม่ย่าที่อยู่กับสาวดำนะคะที่ท่านให้4 งวดเข้า3 งวดกันแล้วก็ท่านจะ นอกจากท่านมาเขียนใส่ผ้าขาวให้หรือว่า มาบอกอย่างเงี้ยค่ะสาวดำถึงจะมีเลขแม่ย่าศรีดาจันลงให้นะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะนะคะเราจะมีโชคไปด้วยกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ